โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ตั้งค่าซิม นะครับให้ใช้งานเน็ต นะซิมใดซิมหนึ่ง นะครับสมมุติว่าเรามีสองซิมนะครับตัวอย่างของผมก็คือมีสองซิมนะครับซิมหนึ่งนี่จะเป็นของ True นะครับอีกซิมหนึ่งนี่จะเป็นของ ดี แท็ก นะครับซึ่งซิมที่ผมใช้เน็ตรายเดือนก็คือซิมของ True ดังนั้นผมจะต้องมาตั้งค่าซิม นะครับเพื่อให้เวลาเนี่ย เวลาที่ผมต้องการเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมก็จะทำการเปิด ข้อมูล เปิดเปิดข้อมูลไร้สายใช่ไหมครับมันก็จะเชื่อมต่อหา ซิมที่ที่สมัครเน็ตหรือเล่นเน็ตนั่นเองดังนั้นเราต้องทำการตั้งค่านะครับอันดับแรกให้เราไปที่ตั้งค่าครับผม แล้วไปที่ซิมคู่และเครือข่ายไร้สายอันนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็มาตรงที่การตั้งค่าการ์ดเริ่มต้น เราจะสังเกตเห็นไหมครับคำว่าอินเทอร์เน็ต ตอนนี้อินเทอร์เน็ตผมเนี่ย เลือกเป็นซิมหนึ่งนะครับซิมหนึ่งก็คือเป็นซิมที่ผมสำหรับ เล่นเน็ตเป็นประจำ ดังนั้นเวลาผมเปิดเน็ตปั๊บเนี่ย ก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลย นะครับแต่ถ้าใครใช้ซิมสองในการก็ทำการเปลี่ยน นี่ครับมันจะมีให้เลือกนะซิมหนึ่งซิมสองแต่ถ้ามีซิมเดียวก็ ก็ซิมเดียว <laughs> ใช้แค่ซิมเดียวก็ได้นะครับหรือมีสองซิมก็เลือกซิมใดซิมหนึ่งที่ เล่นเน็ตนะครับเล่นเน็ตได้ นะครับอันนี้ก็คือวิธีการเนาะ บางที คนไม่รู้บางทีเนี่ย สมมติว่า ใส่ซิมเน็ตไว้ที่ซิมสองแต่ตัวเองเนี่ย มา ไม่ได้มาตั้งค่าการ์ดเริ่มต้นอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าระบบมันตั้งให้เป็นซิมหนึ่ง ใช่ไหมครับแต่เวลาเราเปิดข้อมูลไร้สายเนี่ย มันก็กินเงินใช่ไหมครับกินเงินซิมที่เราไม่ได้สมัครเน็ตใช่ไหมครับแต่ที่เราสมัครเน็ตไว้เนี่ยก็ไม่ได้เล่นใช่ไหมดังนั้นก็ต้องดูให้ดีนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับบางทีบางคนเนี่ยเติมเงินเป็นร้อยเป็นพันแล้วทำไม เงินฉันหมดไปเรื่อยหมดไปบ่อยนะทั้งทั้งที่ตัวซิมตัวเองเนี่ยสมัครเน็ตแต่ก็ลืมตั้งค่าตรงนี้ตรงตั้งค่าซิมนะต้องเลือกตั้งค่าซิมนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องโทรศัพท์บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเขา เป็นยังไงบ้างนะครับแต่อันนี้สำหรับเครื่องผมก็คือเป็น Oppo นะครับ Oppo เอ เจ็ดเจ็ด นะไม่รู้น่าจะเป็นเดียวกันหรือเปล่า โอเค นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับตั้งซิมคู่และเครือข่ายไร้สาย นะครับอ่ะต่อไปครับ นี่เลยครับผมการแชร์ Wi-Fi Hotspot นะครับ อ่าหลายคนอยากอยากจะแชร์ Wi-Fi Hotspot ให้กับ เพื่อนนะครับแล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อไร้สายอื่น นะครับแล้วก็จุดกระจายสัญญาณส่วนตัว นี่นะครับอ่าแล้วก็ กดเปิดแบบนี้ เปิดแบบนี้นะครับอ่ากระจายสัญญาณมันก็จะ อ่าไม่เกิน สิบ สิบเมตร นะครับ และสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ไม่เกินแปดเครื่องนะครับไม่เกินแปดเครื่อง นะครับเราก็สามารถที่จะตั้งชื่อและก็รหัสผ่าน Wi-Fi Hotspot ของเราได้นะครับนี่ตั้งชื่อได้นะครับ รหัสผ่านนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ต้องการ ปิดนะครับก็ นี่ครับแต่ถ้าเกิดว่า นะครับเราเปิด จุดสัญญาณกระจาย จุดกระจายสัญญาณส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องไหนเนี่ยมาเชื่อมต่อ ต่อ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเครื่องเราเนี่ย สิบนาทีเนี่ยมันก็จะทำการปิดให้อัตโนมัติได้เลย นะครับเนาะอ่าโอเค อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ อ่าเผื่อมีประโยชน์ นะก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อไป นะครับเล็กๆน้อยๆเผื่อท่านผู้ชมบางคนบางท่านอาจจะไม่ได้ไม่ทราบ นะครับนะถ้ารู้แล้วก็ฝากบอกแชร์ ต่อๆกันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ